ข้อควรระวังในการเจริญสติปัฏฐานสี่ อัคคิเวสนะ ครั้นภิกษุประกอบพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะแล้ว ตถาคตย่อมแนะนำเธอให้ยิ่งขึ้นไปว่า มาเถิดภิกษุ เธอจงเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าละเมาะ โคนไม้ ภูเขา ซอกห้วย ท้องถ้ำ ป่าช้า ป่าชัด ที่แจ้ง หรือลอมฟางเถิด ดังนี้ ภิกษุนั้นย่อมเสพเสนาสนะอันสงัด ครั้นก้าวกลับจากบิณฑบาตในการเป็นปัจฉาภัต นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอย่อมละอภิชฌาในโลก มีจิตปราศจากอภิชฌา คอยชำระจิตจากอภิชฌาอยู่ ละพยาบาท มีจิตปราศจากพยาบาท เป็นผู้กรุณา มีจิตหวังความเกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลาย คอยชำระจิตจากพยาบาทอยู่ ละถีนมิทธะ มีจิตปราศจากถีนมิทธะ มุ่งอยู่แต่ความสว่างในใจ มีสติสัมปชัญญะ คอยชำระจิตจากถีนมิทธะอยู่ ละอุทธัจจกุกุจจะ ไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตสงบอยู่ในภายใน คอยชำระจิตจากอุทธัจจกุกุจจะอยู่ ละวิจิกิจฉา ข้ามล่วงวิจิกิจฉาเสียได้ ไม่ต้องกล่าวถามว่านี่อะไร นี่อย่างไร ในกุศลธรรมทั้งหลาย คอยชำระจิตจากวิจิกิจฉาอยู่ ภิกษุนั้น คลังละนิวรณ์ห้าประการ อันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิต ทำปัญญาให้ถอยกำลังเหล่านี้ได้แล้ว เธอเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่ มีปกติตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีปกติตามเห็นจิตในจิตอยู่ มีปกติตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำออกเสียได้ซึ่งอภิชฌาและโทมนัสในโลก ตถาคตย่อมแนะนำเธอนั้นให้ยิ่งขึ้นไปว่า มาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้มีปกติตามเห็นกายในกายอยู่ แต่อย่าตรึกซึ่งวิตกอันเข้าไปประกอบอยู่กับกายเลย มาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้มีปกติตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ แต่อย่าตรึกซึ่งวิตก อันเข้าไปประกอบอยู่กับเวทนาเลย มาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้มีปกติตามเห็นจิตในจิตอยู่ แต่อย่าตรึกซึ่งวิตก อันเข้าไปประกอบอยู่กับจิตเลย มาเถิดภิกษุ เธอจงเป็นผู้มีปกติตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ แต่อย่าตรึกซึ่งวิตก อันเข้าไปประกอบอยู่กับธรรมเลย ดังนี้ ภิกษุนั้น เพราะเข้าไปสงบระงับเสียได้ซึ่งวิตกและวิจาร จึงเข้าถึงทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน นำให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ แล้วได้ตรัสถึงตติยฌาน จตุตถฌาน ปุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณ อาสวัคยญาณ จนกระทั่งวิมุตติญาณ ตามหลักที่มีกล่าวอยู่ในบาลีทั่วๆไปที่กล่าวถึงเรื่องนี้